สวัสดีครับท่านผู้ชม ทุกท่านเลย เพื่อนๆทุกคน วันนี้มาพบมาคุยกันหน่อยครับ นานๆจะออกสื่อสักครั้งหนึ่ง เพื่อนๆจะเห็นว่าต้นนี้จะออกเหลืองนะครับ ต้นทุเรียนที่ทุกคนเห็นตอนนี้ก็คือเป็น พันธุ์ หมอนทอง ฝนตกทุกวันเลยครับกรุงเทพ ตกทุกวันจน ทุเรียนนี่ใบเหลืองหมดเลย ทุกท่านเจอปัญหาเหมือนผมไหมครับ ผมนี่เจอแล้วครับเนี่ยเหลือง เหลืองทุกยอดเลย เมื่อเช้านี้ก็เพิ่งพ่นให้อาหารเสริมทางใบไป จะดูซิว่าจะกลับมาเขียวไหม ถ้าทุกท่านมีปัญหาเหมือนผมหรือ เจอปัญหาแบบนี้ก็ ทักทายมาพูดมาคุยหรือคอมเมนต์ใต้วิดีโอนี้ได้เลยนะครับ ต้นทุเรียนต้นนี้ก็ปลูกได้หนึ่งปีกับหนึ่งเดือนนะครับพอดี หนึ่งปีหนึ่งเดือนปลูกที่กรุงเทพ โตได้ประมาณนี้ครับ น้ำที่ใช้รดก็ จะเป็นน้ำประปานะครับ ส่วนดินก็ปลูกไว้บนดินเหนียวทำโคกขึ้นมา วันนี้ก็เลยมาอัปเดตให้เพื่อนๆทุกคนได้เห็น ได้ชม ว่าทุเรียนที่ปลูกไว้เมื่อคราวที่แล้วจากต่อจาก อี พี หนึ่ง ไปถึงไหนกันแล้ว วันนี้ก็เลยถือโอกาสนี้มาอัปเดตให้ทุกคนได้เห็นนะครับ ก็โตได้ประมาณนี้ครับ ยอดเขาก็แตกดีนะ แต่ว่าช่วงนี้จะออกใบเหลืองนิดนึง ตามสภาพที่ทุกท่านเห็นนี่เลย เพื่อนๆมี ข้อมูลดีๆหรือมีเทคนิคดีๆมา ก็ บอกกล่าวหรือ มาแนะนำ ผมด้วยนะครับเพื่อ จะมีทางแก้ไข เพราะผมก็เป็นมือใหม่ หัดปลูกนะครับ ยังไม่มีข้อมูลที่ลึกซึ้งพอ เผื่อเพื่อนๆที่ชมวิดีโอนี้อยู่มีข้อมูลดีๆนะครับ ก็ กดใต้คอมเมนต์ส่งข้อมูลมาให้ผมด้วยนะครับ นี่ครับใบเหลืองแต่แตกใบดีมากเลยนะครับแตกใบดีมากเลย หนึ่งปีกับหนึ่งเดือน ต้นนี้ เดี๋ยวผมจะพาทุกท่าน ชมแบบใกล้ๆว่า มันยังไงนะฮะ นี่ครับ เนี่ยผมถ่ายกลางแดดเลย นี่ครับเป็นอย่างนี้เลยนะครับ นี่คือทุเรียนหมอนทองจากจันทบุรี อายุหนึ่งปีกับหนึ่งเดือน ปลูกบนดินเหนียว ที่กรุงเทพมหานคร น้ำที่ใช้รดก็เป็นน้ำประปานะครับ หนึ่งปีหนึ่งเดือนโตได้ประมาณนี้ครับ วันนี้ก็เลยถือโอกาสนี้มาแชร์ มาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ชมได้เห็น ว่า ต้นที่ปลูกเมื่อ อี พี หนึ่งคราวที่แล้วนี่โตถึงไหนแล้ว ก็ตามนี้เลยครับเพื่อนๆครับ ครับโตประมาณนี้เลย วันนี้ก็ ขอแค่นี้นะครับสวัสดีครับ